แก๊งโจรลักพาตัวนักท่องเที่ยวจีน รีด 700,000 ที่แท้เป็นตำรวจ ขับรถปาดหน้าถามหาพาสปอร์ต ขู่จับกุม พิลึกตำรวจภาค 2 ไม่บอกเป็นใคร ยศตำแหน่งใดกี่คน นายกรัฐมนตรีไม่คิดอ่านจะจัดการอย่างไรบ้างหรือ พันตำรวจเอกวิรุตม์ ศิริสวัสดิบุตร เลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม หรือสปยธ.ชี้ ผิดพรบ.ป้องกันการทรมานอัยการมีหน้าที่เข้าควบคุมการสอบสวนดำเนินคดีทันที แนะประชาชนวิธีป้องกันตัวจากตำรวจโจรหรือใช้อำนาจมิชอบตามกฎหมาย ถ้ามีรถที่ไม่ใช่รถตำรวจเปิดสัญญาณไฟไซเรนขับปาดหน้าให้ถือว่าไม่ใช่ตำรวจไม่ต้องหยุดรถเปิดกระจกพูดคุยอะไรและใช้มือถือถ่ายภาพรถนั้นไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลากลางคืนหรือจุดที่ไม่มั่นใจว่าปลอดภัยและมีสิทธิ์ใช้กำลังป้องกันตัวหรือทรัพย์สินทั้งของตนและผู้อื่นได้ตามสมควรแก่เหตุ
那些个人，
อุ้ย
那些。
โอ้บางที
Yeah.
อืม
หาใครมาวะ มีพาสปอร์ตไหม พาสปอร์ตอยู่พาสปอร์ต
พาสปอร์ต在那个
พาสปอร์ต
พาสปอร์ต在那个
วีซ่าพาสปอร์ตไปไหนมา
วีซ่าพาสปอร์ต有在那个
มาส่งเขาอยู่พัทยาครับ
อ๋อพักอยู่พัทยาเหรอ
ครับผมครับ
在那个
เอาใบขับขี่ลงมาก่อน
เชิญลงรถก่อนพี่ ไปหลังไปหลังแล้วไปหลังแล้วครับ
เชิญลงรถ
พาสปอร์ต在那个
ขออนุญาตแป๊บนึงเนาะบัตรประชาชนแบบขี่
พาสปอร์ต有在那个在我朋友那边在酒店啊
ขออนุญาตแป๊บนึงพี่
在酒店
เชิญไปหา
在那个酒店。